ว่ากำไรเทียบเท่ากับคู่แข่งเนี่ย ใช้เวลาสักกี่ปีนานแค่ไหนอะคะ
ผมว่าประมาณผมผมว่าสิ้นปีนี้เห็นเห็นเห็นเลขกำไร net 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 profit เราสองหลักแน่นอน
อืม
นะครับ คู่แข่งเราก็ประมาณ สิบสามถึงสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ผมคิดว่าปีหน้าเนี่ยอาจจะถึง สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ อีกประมาณสองปีสองปีครึ่งก็น่าจะน่าจะเทียบเท่าคู่แข่งได้นะครับ
คิว หนึ่งเท่าไหร่อะคะ
คิว หนึ่ง ประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นิดหน่อยครับเรามีรายได้พิเศษด้วยนะครับก็คงจะดู
ถ้าเอา extra ออกอะคะ
ครับก็ก็ประมาณ แปด เก้า อะไรเงี้ยเราต้องดูนะครับ
หรือสิบกว่าเล็กน้อยถูกไหมคะแต่ปีหน้าจะไปเป็นสิบสอง
ใช่ครับ
แล้วปีที่แล้วได้เท่าไหร่อะคะ
ปีที่แล้วได้อยู่
ปีแรกสุดประมาณแปดเปอร์เซ็นต์
คือการที่เราลดค่าใช้จ่ายในเรื่องการบริหารจัดการเนี่ยเราเราเริ่มทำกันมาสักประมาณ สองสาม เดือนแล้วนะครับ ปีนี้คงเห็นเป็นรูปธรรมบ้าง แต่ว่าเพราะว่าเรามี commitment กับคู่ค้าบางราย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสื่อเองก็ตามที หรือ commitment ที่จะซื้อของจากซัพพลายเออร์เราก็ตามทีเนี่ยทำให้เราไม่สามารถ จัดการได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แผนงานเราได้แค่ implement ได้มา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แต่ปีนี้ปีหน้าเนี่ยเริ่มแผนงานทั้งหมดได้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วแน่นอน เพราะฉะนั้นผลเนี่ยปีนี้เห็นประมาณสักประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดต้องการตัวเลข แต่ว่าแต่ว่า ปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าผมเชื่อว่าเราสามารถ implement แผนที่เราได้นำเสนอไปเนี่ยเต็มที่อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว
ที่ตัว dilution effect ที่มีการประเมินกันว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ กว่า ส่งผลให้ราคาหุ้นวันนี้ลดลงไปเยอะ เราจะเรียกความเชื่อมั่นจากนักลงทุนยังไงอะ
ผมผมผมว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่รวมหมด รวมถึงทั้ง warrant conversion ด้วย นะครับ ซึ่งผมถือว่าไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่ เพราะปีแรกผมห้าม convert นะผมว่านี่เป็นเป็นเป็นข้อมูลที่ซึ่งซึ่งซึ่งถูก mislead ออกไป ชี้นำในทางที่ผิดไปนิดนึงนะครับ ส่วนแรกของของของการ dilution effect เนี่ยผมต้องเท้าความกลับไปนิดนึงว่า ทางแสนสิริเองมียอดขายค้างรับอยู่เนี่ย ประมาณ ห้าหมื่น กว่าล้าน นะครับ ซึ่งคอยอยู่แล้ว
ก็คือ backlog อยู่แล้ว
backlog อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของ earning per share เนี่ยผมคิดว่าเราจะถูกกระทบไม่เยอะนะครับ แล้วก็แล้วก็น่าที่จะ ไม่น่าเป็นประเด็น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยครับมันก็เป็นเรื่องของการการพูดอย่างเดียว นะครับ ถ้าเกิดว่าบางคนต้องดูตัวเลขมากกว่าถึงสิ้นปี อย่างอย่างที่ผมบอกว่าเราประกาศแผนอันนี้ไปเนี่ยไม่ได้ไม่ได้เป็นการ รองรับแผนงานระยะสั้น หรือเป็นการ short of liquidity หรือเป็นการเอาเงินไปซื้อที่แปลงใดแปลงหนึ่ง ไม่ใช่ อันนี้เป็นแผนระยะยาว นะครับ ซึ่งต้องดูกันไประยะยาวจริงๆนะราคาหุ้นวันนี้จะตกไป ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ทางทางฝ่ายผู้บริหารเราไม่ได้ เราไม่มีประเด็น เราไม่ได้มี การ worry แน่นอนหุ้นขึ้นดีกว่าหุ้นลงนะครับ แต่ว่าถ้าหุ้นลงไปเราก็ไม่ได้หมายความว่าเราจะตื่นตระหนกหรือหรือว่าเปลี่ยนแผนหรือว่า เรามั่นใจในแผนงาน เพราะว่าแผนงานอันนี้เนี่ยถ้าเกิดดูดีๆเนี่ยเราไม่ได้เสนอแค่แผนเพิ่มทุนอย่างเดียวนะครับ เราเราเสนอแผนเพิ่มทุนเปลี่ยนแปลง ปรับปรุงตกแต่งองค์กรด้วย ปรัชญาในการทำงานทั้งหมด นะครับเพื่อให้นำสู่ bottom line จริงๆแล้วราคาหุ้นเป็นมันเป็นสะท้อนของอะไรสะท้อนของการอัตราการทำกำไร ถ้าผมสามารถทำกำไรได้อย่างที่ผมบอกไว้สอง digit สิ้นปี สิบสอง เกือบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าราคาหุ้นตรงนี้ก็ ไม่ใช่ราคาที่สะท้อนพื้นฐานความเป็นจริงหรอกครับ
ปีนี้หรือว่าพูดถึงเป้า สามสี่ ปีข้างหน้าครับ
สามสิบปีข้างหน้าเราวางแผนปรับโครงสร้างปรับทุกอย่างเนี่ยค่ะ
ก็ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงครับ มันก็คงจะต้องมีความเสี่ยงว่าเราจะสามารถ ทำได้บรรลุเป้าอย่างที่เราอยากจะได้หรือเปล่านะครับ ไม่ไม่ได้แปลว่า เราจะได้รับความยอมรับหรือว่าการตอบรับได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่เราคิด แต่ก็อาจจะมีสิ่งที่มันอาจจะได้เกินเป้าก็มีนะครับ ก็ทุกอย่างมีความเสี่ยงครับ เพราะว่าเราไม่ได้ทำในมิติเดียว ไม่ใช่ว่าผมสั่งลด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 อย่างเดียว เราปรับเปลี่ยนการวิธีการทำงาน เราเปลี่ยนวิธีคิดของคน ซึ่งโอเคก็เข้าใจว่าก็มี ความคิดที่เขามี ฝังอยู่ในหัวเขาอยู่แล้ว ฉะนั้นเราต้องไปเปลี่ยนเขาเนี่ย มันก็มันก็เป็นความท้าทายอย่าง
แต่ถ้าเกิดทำได้ก็ยั่งยืนนะครับ ดีกว่าว่าทุกๆไตรมาสต้องไปตัดค่าใช้จ่ายนู่นตัดนู่นตัดนี่ผมคิดว่า วิธีนั้นเนี่ยที่ไปทุกๆไตรมาสก็มาเรียกร้องให้ตัดค่าใช้จ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่ ไม่ยั่งยืน นะครับแล้วก่อให้เกิด พฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมก็อ๋อรู้อยู่แล้วว่านายในทุกๆไตรมาสก็ต้องตัดก็ เสนอ budget ที่มัน over ไว้ก่อนเพราะทุกๆไตรมาสก็ถูกตัดมันไม่ใช่หรอกครับ มันต้องเปลี่ยนพฤติกรรมทั้งหมดต้องเปลี่ยนปรัชญาในการทำงานทั้งหมด นะครับ อันนี้ก็ต้องใช้เวลาอันนี้ก็คง ผมว่าผมเข้าใจเพื่อนสื่อนะครับว่าว่าต้องการตัวเลขต้องการต้องการความ ต้องการความความความแน่นอนแต่ว่าจริงๆแล้วตรงนี้เนี่ยเราก็ต้อง ถ้าเกิดให้ผมพูดแบบ ขาดความรับผิดชอบผมบอกผมทำได้อยู่แล้ว แล้วไงแล้วคุณจะเชื่อผมหรือ หรือเปล่าใช่ไหมมันก็มันมันมันก็ไม่ใช่ นะครับ เพราะฉะนั้นนี้เป็นเป็นเป็นแผนระยะกลางยาวถึงแม้ว่าผลแผนแผนระยะสั้นเนี่ยเราทำได้แล้วก็ตามทีนะครับยกตัวอย่างเช่นระยะสั้นเนี่ยผมผม ปีนี้เรา save พวกค่าแอดมินไปได้แล้วประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านถ้าอยากได้ตัวละสิบล้าน นะครับแล้วก็ยังจะ save ไปเรื่อยๆ จากการที่ไม่ใช่ว่าเรื่องของการที่ประหยัดปิดไฟอะไรอย่างเดียวนะครับเรามีการทำแบบยั่งยืนมีการ centralize การจัดซื้ออะไรเข้ามาเนี่ยเราทำได้หลายอย่างนะครับก็พยายามทำต่อไป ที่สำคัญที่สุดก็คือการมอนิเตอร์ซึ่งเราต้องมีการตรวจเช็คตลอดทุกๆไตรมาส อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งซึ่ง จะทำให้เกิดความมั่นใจเกิดขึ้นได้นะครับ